รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล กว่า สิบ ปีในการเดินทางของรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ยังคงออกเดินทางช่วยเหลือคนที่กำลังลำบากเพื่อสร้างจุดเปลี่ยนให้ชีวิต
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับคุณผู้ชมครับแต่ละเคสที่เราได้เข้าไปช่วยเหลือนั้นนะครับมีหลายช่องทางนะครับที่เขาติดต่อเข้ามาบางเคสก็ส่งตัวเองเนี่ยเข้ามาให้เราไปช่วยเหลือและบางเคสนะครับคนอื่นซึ่งไม่ใช่บุคคลต้นเรื่องเนี่ยส่งเข้ามาให้เราไปช่วยเหลือด้วยคุณงามความดีนะครับในบุคคลต้นเรื่องอย่างเช่นเคสส่วนนี้ครับ เรามาอยู่กันที่จังหวัดปทุมธานีครับเรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงติดตามชมและให้กำลังใจ ไปพร้อมๆกันครับ
คุณผู้ชมครับกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญหากคุณผู้ชมไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้นส่งผ่านแรงใจให้กับพวกเขาไปพร้อมกับเราครับ
ครับ
เรื่องราวของคุณวนถูกพูดถึงกันมากในละแวกหมู่บ้านถึงความมุมานะแม้ว่าครอบครัวจะยากจนแต่คุณวนก็พยายามทำงานหาเลี้ยงครอบครัวหนักเอาเบาสู้เพื่อเลี้ยงดูแม่ที่แก่ชราและลูกสาวที่แขนพิการกล้ามเนื้ออ่อนแรง
เขาเป็นอะคือสมองเขาอะจะช้ากว่าคนปกติณตอนแรกอะเขาไม่มีคนที่ว่าแบบดูแลพอลูกเขาโตลูกเขาก็ช่วยได้คือคอยแนะนำพ่อได้ว่าพ่อต้องทำอย่างนี้นะพ่อต้องทำคือตามคำลูกคือ แกช้าคือว่าจะทำอะไรด้วยตัวเองอะ สั่งการไม่ค่อยได้
ไม่รู้หนังสือเลย แบบว่าไปทำงานวันหนึ่งเนี่ย วันหนึ่งได้เท่าไหร่เขาก็ไม่รู้หรอกทำงานเนี่ย เขามีหัวหน้าจะคิดมาให้ว่าวันเนี้ย วันนี้ไปตัดสวนนี้เสร็จแล้วเขาก็จะคิดเงินมาได้เท่าไหร่เขาก็เอา
ด้วยความที่คุณวนมีปัญหาด้านการสื่อสาร จึงไม่สามารถไปรับงานอื่นๆได้ อาศัยรับจ้างตัดหญ้ารายได้ไม่พอส่งเสียลูกได้เพียงแค่ม สาม เท่านั้น แต่การที่คุณวนเป็นคนดีมีน้ำใจกับเพื่อนบ้าน บ่อยครั้งที่เพื่อนบ้านก็แวะเวียนเอาอาหารมาให้ คอยช่วยเหลือ และที่สำคัญส่งเรื่องราวของคุณวนมาทางรายการด้วย
โดยรวมแกก็ดีนะกับเพื่อนบ้านไม่เคยมีปัญหากับใครแล้วแบบเรียกใช้ง่ายแกเป็นคนเรียกใช้ง่ายมากก็แบบว่าพอมีงานที่บ้านหรืออะไรเงี้ยแกจะไม่เรียกร้องไม่เรียกร้องว่าจะเอาตังค์อะไรเงี้ยก็คือให้เป็นค่าแรงกันไปอะไรเงี้ยอ่าฮะ
ที่พี่ส่งเรื่องเข้าไปเพราะว่าพี่เห็นความลำบากว่าทำกินคนเดียวแล้วก็ ลูกก็พิการแม่ก็ชราเพราะว่าถ้าขาดพ่อเขาสักคนหนึ่งเขาก็ลำบาก
ซึ่งช่วงหน้าเราจะลงพื้นที่เดินทางไปพบกับครอบครัวของคุณวน ไปต่อยอดความหวังให้กับพวกเขากันครับ รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เดินทางมาที่จังหวัดปทุมธานี เพื่อมาต่อยอดความหวังให้กับครอบครัวของคุณวนที่รับจ้างตัดหญ้าเลี้ยงดูสามชีวิตในบ้าน ทั้งคุณย่าที่แก่มากแล้ว และลูกสาวที่แขนอ่อนแรง ร่างกายไม่แข็งแรง รวมถึงตัวคุณวนเองที่มีปัญหาด้านสมองแต่ก็กัดฟันสู้มา พวกเขาจะผ่านความยากลำบากนี้ไปได้อย่างไร ไปให้กำลังใจพร้อมๆกันครับ
สวัสดีครับ ทำอะไรกันคะ
ยาย
ล้างจาน
ล้างจานโอ้ล้างจานที่นั่งอยู่นี่คืออะไรคุณยาย
ย่า
ฮะ
เพิ่งทานข้าวเสร็จ
เพิ่งทานข้าวเสร็จ แล้วอยู่กันกี่คนคะเนี่ย
อยู่กันสามคน
สามคนแล้วอีกคนไปไหนครับ
พ่อไปตัดหญ้า
หนูไม่ไปโรงเรียนเหรอคะ
ไม่ได้เรียน
ไม่ได้เรียนหนังสืออ๋อนี่ มือน้องเป็นอะไรอะคะ
หนูเป็นตั้งแต่กำเนิด
อ๋อเป็นตั้งแต่กำเนิดเลยคุณหมอว่าเป็นอะไรคะข้อมือ
พิการนะเขาบอกว่าเป็นระยะสาม
พิการระยะสามอย่างนี้ได้ได้ได้เงินได้เงินของคนเบี้ยพิการไหม
เคลื่อนไหว ได้อะ
อ๋อได้ใช่ไหม
โอ้ยเราอยู่อย่างนี้ร้อนนะ
แล้วนอนตรงไหนกันสามคน
มันแยกอะพ่อนอนกรงโน้นแล้วหนูนอนกับย่ากรง
อ๋อหนูนอนกับย่าตรงนี้คุณพ่อแยกออกไปตรงนู้น
คุณย่าเขาเป็นอะไร รู้หลักๆเนี่ยที่ว่ามีอะไรเขาเป็นอะไร
ย่าจะเป็นหลักๆก็เป็นโรคปอดเพราะแกจะเหลืออยู่ข้างเดียว
อ๋อเหรอ
อีกข้างหนึ่งคือมันฟีบไปแล้วนะที่หมอบอก
ขอดูแขนนะ อ๋อก็คือมันจะมันจะยังเป็นอย่างนี้มันจะงัดขึ้นมาไม่ได้เคยแม่หมอบอกให้พยายามชัดงัดตรงนี้ไหม
ก็มีอะแต่มันมันไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นมันเจ็บนะ งั้นเดี๋ยวพี่ไปหาพ่อเราก่อน ที่หนองอะไรนะ หนองบัว
ลำบัว
ฮะ
ลำบัว
ลำบัว
รออยู่นี่ก่อนนะ
อ่า
ไปลำบัวนู่นน่ะเขาบอกไปนู่นน่ะสองกิโล
เสียงแว่วๆ
นี่แหละเสียงตัดหญ้าเขาแหละนี่ไงแกตัดเนี่ย ลุงวน ลุงวน สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับดับเครื่องก่อนอ่า นี่บุคคลต้นเรื่องนะ
ใช่
อืม
ก็เนี่ยดู แล้ว
อืม
คือใครจ้างที่ไหนเราก็ไป
เออ
แล้วได้รายได้แต่วันนี้ประมาณเท่าไหร่
ประมาณทีบางทีก็ไม่ถึงอะบางทีก็ได้ได้ห้าละ
เท่าไหร่ประมาณก็ให้เท่าไหร่
บางทีก็ได้ห้าร้อยมันเป็นบางที่
เป็นบางที่
อ๋อบางที่
เออ
บางที่เขาก็สงสารเราใช่ไหม
เออ
เอางี้เอาเครื่องไม้เครื่องมือวางก่อนไปเดี๋ยวไปหาที่คุยกันก่อนดีกว่าที่หนักมากเลยเนี่ยไป
มามามาผมไปนั่งคุยตรงไหนนั่งคุยตรงไหนกัน
อืม
ฮะ
นั่งคุยตรงไหนก็ได้
นะปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
ยี่สิบฝ่าแล้วมั้ง
ฮะ
ยี่สิบฝ่า
คุณบน ตอนนี้ในบ้านเนี่ยอยู่กันกี่คน
อยู่สามคน
อ่าแล้วภรรยาไปไหน
ภรรยาไปแล้ว
นานยัง
นานแล้ว
นานแล้วด้วย
เออเป็นปีอะ
เอาแสดงว่าเราเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวลูกมา นานกี่ปีแล้ว
หลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว แล้ว ลูกเป็นอะไรนะ
หมอปะหมอเดินออกมามันเหมือนอะไรอะ พิการอะเคยรักษาแล้ว
เคยรักษาแล้วเคยไปผ่าลงผ่าตัดรักษาแล้ว
ผ่าตัดแล้วตรงเนี้ย
ไม่หาย
ไม่หายก็ผ่าเยอะนะ
เหรอครับอายุเท่าไหร่แล้วคุณแม่คุณย่า
ไม่รู้ตอนนี้แม่ไม่รู้อายุเท่าไหร่แล้วแม่
น่าจะแปดสิบได้ไหม
แปดสิบกว่าแล้วมั้ง
พอนี้เขาก็ห้าสิบกว่าฮะ
ห้าสิบเท่าไหร่อายุ
ห้าสิบกว่า
ห้าสิบฝ่าไม่ไอ้ห้าฝ่าเท่าไหร่ไอ้ฝ่าเนี่ย
ไม่รู้
เหรอ
ก็คือ รายได้ทั้งบ้านเนี่ยที่เราดูแลแม่ดูแลลูกเนี่ยมาจากเราใช่ไหม
มาจากเรา บางทีก็ไม่พอที่บอกบางทีก็ ไม่ค่อยพออ่ะ
ทำตัดหญ้าได้อย่างเดียวเหรอทำอย่างอื่นได้ไหม
ไม่ได้ถ้ามันตัดหญ้าอย่างเดียวเขารับรับตัดหญ้าอย่างเดียวเลย
แล้วนี่รู้ไหมเนี่ยมีเพื่อนบ้าน เขาเอาเรื่องราวของคุณวนเนี่ยส่งไปให้ให้เรามาดูแลช่วยเหลือ
เขาเห็นเราลำบากอ่ะ
ลำบาก
ไม่หรอกเขาเห็นเราเป็นคนดีด้วย
ก็ดีด้วย
เออเป็นคนดีขยันทำมาหากิน
อยากจะให้คุณวนไปช่วยอะไรมาบอกคุณวนปุ๊บเดี๋ยวคุณวนก็ไปโดยที่ไม่เรียกร้อง
แล้วแต่เขาจะให้
อ่าแล้วแต่ก็จะให้นี่นี่คือคุณงามความดีของเราอ่าเขาถึงอยากจะให้รายการโฮปประกายแสงเนี่ยมาช่วยแล้วตาเป็นอะไรแดงข้าง
แล้วแต่ก็ให้อ่ะ มันเป็นต้อลมอ่ะ ต้อลม
มองเห็นไหม
มองเห็น
ท้อแท้กับชีวิตไหมทุกวันนี้
ไม่ท้ออ่ะสู้จนจน จนถึงชีวิตอ่ะ
ไม่ท้อเลย
เพื่ออะไรสู้สู้เพื่อ
สู้เพื่อแม่
แม่
ลูกด้วย
แล้วได้ข่าวว่าที่บ้านเนี่ยที่ดีขึ้นเนี่ย ก็เพราะมีคนมาช่วยทำจริงไหม
ช่วยนาอยู่นะ
ไม่อะที่ทำที่บ้านเราให้มาดูดี
ทำบ้านอะทำบ้านให้อ่ามันแข็งแรงขึ้นอ่ะ
พวก พวกอบต
อบต
อบตอ๋อพวกอบต
พวกอบต
เดี๋ยวถามหน่อยปกติเนี่ยกินเหล้าไหม
ไม่กิน
สูบบุหรี่ไหม
ไม่สูบ
เล่นการพนันไหม
ไม่เล่น
ไม่สุงสิงไม่อะไรกับใครอยู่ของเรา
ไม่สูงสิงอยู่ธรรมดาเนี่ย
อยู่ธรรมดา
อยู่ธรรมดามีความสุขกันนะ
คุณผู้ชมครับเห็นเขาพูดไปแล้วก็ยิ้มไปชีวิตเขาก็เป็นอย่างเงี้ยแต่ด้วยความเขาอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ ทางด้านความคิดเขานะเขาคงไม่ได้ถามเขาว่าอายุเท่าไหร่ก็บอกยี่สิบฝ่า เราก็รู้แล้วแล้วสิ่งหนึ่งที่ที่รายการมาในวันนี้ก็คือหลายคนบอกให้มาดูเพื่อนบ้านบอกบอกบอกให้มาดูเธอว่าเขาเป็นคนดีขยันทำมาหากินเพราะนั้นรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง
เพื่อนบ้าน
โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับวันนี้ก็มาเยี่ยมแล้วก็เราจะมอบทุนทรัพย์ให้กับ พี่วนไว้ครับ หนึ่งหมื่น บาทไว้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปครับ
พร้อมด้วยถุงยังชีพหนึ่งถุงนะครับเอาไว้นะครับบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นนะครับพี่บน
อ่าพี่วน เห็นสิ่งหนึ่งที่ ที่ดีของลุงวนก็คือ ลุงวนเป็นคนดี ทำให้คนละแวกแถวนี้ รักนะครับแล้วก็ไว้ใจสิ่งที่จะให้ทำอะไรก็แล้วแต่ แม้แต่ครอบครัวเขายากจนแต่เขาก็ไม่เคยคิดที่จะไปทำอะไรที่มันไม่ดี ก้มหน้าก้มตาทำมาหาเงินนะครับเพื่อจะเลี้ยงลูกเลี้ยงแม่ โดยแบบไม่ย่อท้อเลย
ครับผม อย่างที่เขาบอกไว้นะครับคุณงามความดีเนี่ยทำเอาไว้เถิดนะครับแล้วจะได้ดีเองเขาเรียกว่าเป็นเกราะคุ้มครองป้องกันครอบครัว ให้พบแต่สิ่งที่ดีๆเพื่อนบ้านก็รักนะครับแล้วก็สิ่งดีๆก็ตามมาให้กับพี่วนครับ
ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเวลาหมดลงแล้วนะครับไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ไม่มองข้ามความเดือดร้อนของครอบครัวเล็กๆก็ดีใจกับครอบครัวคุณวนจะได้มีเงินเก็บให้ลูกสาวและคุณแม่ใช้ต่อไป
เพราะเราเชื่อว่าการให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนร่วมสร้างสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืนไปกับพวกเรารายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
Amarin Tiwi.